หนึ่งในพื้นที่อันห่างไกลและป่ารกชัดที่สุดในโลก
จ๋าไหมตัว เอาตัวใต้ไหมป่ะ
ภายในเส้นทางน้ำเหล่านี้มีสัตว์นักล่าที่ไม่ค่อยมีใครได้ยินชื่อ มันคือสัตว์ยุคโบราณ เลือดเย็น
มันอยู่กันยังไง
แต่เฉลียวฉลาด
อยู่กันยังไง นี่ไปล้วง ปลาอยู่ตรงไหนนี่ชุนอยู่ปลานี้
ไม่ค่อยมีใครรู้จักมัน
จากไงดี
เพราะมีเพียงไม่กี่คนที่กล้าไปสำรวจที่นั่น
อาจจะคลิปตัวช่วยเนี่ยปลาวะ เดี๋ยวได้จะโปรไปเดี๋ยว
แต่เมื่อเร็วๆนี้ได้มีมนุษย์เข้าไป
ว่วงเลยเดี๋ยวดิ
และพวกเขาได้ค้นพบสิ่งที่น่าทึ่ง
อ๋อขึ้นมาติ๊กจ่าเบอร์
บอบยากเลยไปล้วง
พวกเขาพบถ้ำลึกหลายแห่ง
ตาดาจะโปรเร็ว
เออ
เต็มไปด้วยฝูงค้างคาว
ใช่มันโกบนี่กัน
ไม่มี
มันจะติดไหม
ไม่มีมันลงไปเร็วแล้วตัว
และสิ่งที่จ้องพวกเขาอยู่
มันลงไปวุบเลยคือ
ก็คือจระเข้ ซึ่งอาศัยอยู่ที่ใต้พื้นโลก
มันอีไปไหนมันอยู่ในจ่าเรานี่แหละ
จระเข้เหล่านี้มีผิวหนังสีส้มประหลาด
เหยียดแหม่ตัวเมีย
และตาใหญ่โต
ไปล่วง
เอามาดิ
เร็วแก๊บแก๊บ ทื่อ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 เร็วหมดตาเลย กลัวมันแหล่เดียวล่วง